ขนมไทยปทุมทองขอนำเสนอ ขนมหม้อแกงถั่วถ้วยทองสูตรโบราณ จากกลุ่มแม่บ้านขนมไทยศูนย์โอท็อปคลองสามค่ะ ส่วนผสมแป้งพายประกอบด้วย แป้งอเนกประสงค์ สอง กิโลกรัม น้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ เกลือแกง สอง ช้อนชา เนยมาการีน สองร้อย กรัม น้ำเย็น ห้าร้อยห้าสิบ กรัม และเนยพับ หนึ่ง กิโลกรัม ขั้นตอนการทำ เตรียมส่วนผสมของแป้งพายค่ะ นำแป้งอเนกประสงค์ใส่ลงไปในเครื่องตี ตามด้วยน้ำตาล เกลือ เนยมาการีน และน้ำเย็นค่ะ หลังจากนั้นนำส่วนผสมไปตีให้เข้ากันประมาณ ห้า นาทีค่ะ นำแป้งที่ผสมเสร็จแล้วมาใส่เนยพับ และนวดแป้งจนเป็นเนื้อเดียวกัน แบ่งครึ่งของแป้งที่ได้ นำแป้งมาขึงให้บาง นำบล็อกวงกลมมากดลงบนตัวแป้ง และนำแป้งวางบนฟอยล์ นำแป้งที่ได้มากุลงแม่พิมพ์ และใช้ส้อมจิ้ม เพียงเท่านี้เราก็จะได้ถ้วยพายค่ะ ส่วนผสมหม้อแกงมีดังต่อไปนี้ ไข่ขาวของไข่เป็ด สองแผง ถั่วเขียวเลาะเปลือก ห้าร้อย กรัม น้ำตาลปี๊บ หนึ่ง กิโล กะทิ สอง กิโล เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำมันหอมเจียว สาม ช้อนโต๊ะ หัวหอมเจียว สาม ช้อนโต๊ะ และแป้งข้าวเจ้า หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ นำไข่ขาวมาผสมกับน้ำตาลปี๊บ เกลือ กะทิ แป้งข้าวเจ้า คนให้ส่วนผสมรวมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และใส่ถั่วที่ต้มแล้วลงไปคนกับส่วนผสมจนเข้ากันค่ะ นำส่วนผสมไปตั้งไฟ กวนจนส่วนผสมข้นได้ที่ เตรียมเครื่องอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นำไส้มาใส่ลงไปในถ้วยพายและปาดหน้าให้ดูเรียบร้อย หลังจากนั้นนำเข้าเตาอบประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อได้ สิบ นาทีให้นำถาดออกมาหมุนกลับ นำใส่ตู้อบต่ออีก สิบ นาที เมื่อ ยี่สิบ นาทีแล้วนำขนมออกจากเตา ทาหน้าขนมด้วยน้ำมันหอมเจียว และโรยหน้าด้วยหอมเจียว เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมหม้อแกงถั่วถ้วยทองสูตรโบราณ จากกลุ่มแม่บ้านขนมไทยศูนย์โอท็อปคลองสามค่ะ